ให้ขยับมาด้านหน้าเวทีได้เลยครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับมาแล้วตอนนี้เราก็
แล้วเดี๋ยวถ้าไอซ์ศรัณยูมาทัน
อยู่จุดพีคจุดสำคัญเด้อ
จะให้มาเล่นคลื่นด้วย นะครับอ่า
ตอนนี้ก็โอเค
จะให้โยนลงไปข้างล่างไหม
พี่ๆทุกท่านก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องนะ อ่าเดี๋ยวจะกลับขึ้นมาไม่ได้ ขออภัยนะครับในความผิดพลาด เพราะปกติเวลานี้ตามที่ตกลงกันทุกเวทีเขาจะงดใช้เสียง
นี่ นี่ส่วนนางก็นุ่น ขึ้นไปอยู่
แล้วก็เชื่อมเครื่องเสียงจากเวทีกลางไป
พิเศษ ช่องพิเศษของนาง
ขนมข้าวเหนียวมากที่สุดเทียบกับ สิบสาม เมษายนของทุกปีที่ผ่านมาครับ ตัวเลขเมื่อวานนี้ แปดหมื่น กว่าคน ตัวเลขเมื่อวานนี้ แปดหมื่น กว่าคนตัวเลขณวันนี้ขอ ขอกล้องหน่อยขอกล้องมาถ่ายจากเครื่องนี้ มามาตรงนี้ แบบเรียลไทม์เลยนะครับแล้วท่านจะได้เห็นพร้อมกันเป็นตัวเลขนับจากทุกประตูพร้อมครับ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยมาถึงสามทุ่มอาจจะทะลุแสนหนึ่งหรือแสนสองแต่ไม่อยากไม่อยากไม่อยากจะไป อ้างมาก ขึ้นไปหนึ่งแสนแปดพันสิบเก้าคนแล้วนะครับเอาแค่นี้พอเนาะพรุ่งนี้จะได้มีตัวเลขใหม่นะครับ จำเลขท้ายดีๆมันจำไม่ทันแล้วล่ะ ครับ ขณะนี้ทุกเวทีเชื่อมเครื่องเสียงพร้อมแล้วการเล่นคลื่นมนุษย์นะครับทุกท่านได้โปรดนั่งลงพร้อมๆกันเมื่อผมนับถึงหนึ่ง ท่านที่อยู่ด้านหน้าเวทีและบนเวทีจะกระโดดนะครับกระโดดแล้วก็ยกสองมือตะโกนเฮ เนาะอย่าไปอย่าไปเคลมแสนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเบ่งลำบาก พร้อมไหมครับ จะขอซ้อมนะครับจะขอซ้อมถ้าดีรอบเดียวพอ ทุกท่านครับ โบกมือ โอ้โหทะเลมนุษย์จริงๆพร้อมครับขอซ้อมทุกท่านครับขอได้โปรดนั่งลงครับค่อยๆนั่งนะครับ ค่อยๆนั่งครับ ใครนั่งขอให้รวย ใครนั่งขอให้มีโชคตลอดชีวิต ขอความกรุณาให้ความร่วมมือนั่งนะครับนั่งไปตลอดสาย เล่นแค่สามรอบของจริงแต่ซ้อมรอบเดียวลองดูว่าจะสำเร็จไหมถ่ายให้เขาดูหน่อยเร็ว ต้องไปถ่ายข้างหลังให้ดูหน่อย โบกมือให้เขาดูหน่อย เห็นไหมครับ ไม่ได้นับไม่ได้นับชุดที่อยู่ตรงนั้นนะตัวเลขเนี่ยเนื่องจากยังไม่เข้ามาประตูเครื่องนับยังไม่ได้นับท่านดูสิฮะคนสุดยอดไหมครับสุดยอดไหมครับ อ่ะพร้อมซ้อมนะครับทดลองหนึ่งกระโดด นั่งกระโดดนั่งนะครับเฮด้วยกระโดดแล้วนั่งอย่าเล่นแป้งอย่าฉีดน้ำนะค โอเคเฮดังๆนะครับคิวใครกระโดดคนนั้นร้องเฮดังๆภาพสวยมากๆเลยนะครับ นะครับที่มาบันทึกภาพให้พวกเรา ครับ ครับ แล้วกระโดดซ้ำให้ขึ้นกลับมาเลยนะครับ ถ้าหากว่าแถวห่างก็ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาใกล้ๆกัน นี่คือการซ้อมนะครับเมื่อคืนก็แบบนี้ฮะซ้อมก็มีปัญหาทีมันก็เลยมีช่องว่างไปนิดหนึ่งนะครับ เอาละพร้อมจะซ้อมอีกรอบหนึ่ง ไปแล้ว หนึ่งกระโดดเฮ นั่งเลยครับ เฮแล้วนั่งเลยนะครับเฮแล้วนั่งเลยครับเฮแล้วนั่งเลยครับ เฮแล้วนั่งเลยครับ เฮแล้วนั่งเลยครับเที่ยวนี้คลื่นคงต้องกลับมาแน่ ไปแล้วไม่ไปรับเป็นยังไงดูดู สวยไหม สวยไหม ดูสิครับ ฮะ อ่าอย่าทำขายหน้านะ เฮดังๆใครกระโดดคนนั้นเฮดังๆเลยนะ อ้าวรอดแล้วคืนนี้ นะครับ กลับมาแล้วครับ พอถึงคิวท่านท่านกระโดดแล้วร้องเฮดังๆเลยนะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเฮดังๆนะ เฮดังๆเฮดังๆ เฮดังๆ เฮดังๆถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศแล้วครับ โอเคสวยงามมากสวยงามมาก คืนนี้กว่าหนึ่งแสนคนครับ ยังไม่ได้นับฝั่งที่อยู่ประตูเมืองอีกหลายหมื่นคน ดูนะครับ คลื่นกลับมาแล้วครับ พอถึงคิวใครกระโดดขึ้นก็เฮดังๆให้หน่อยจะได้เป็นสัญญาณบอกกัน แต่กลับมาเป็นรอบที่หนึ่งพอกลับมาข้างหน้าจะกระโดดซ้ำอีกครั้งหนึ่งผมจะให้สัญญาณเฮครับเฮดังๆ นั่ง เตรียมกระโดดหนึ่งสองสามกระโดด นั่งเยี่ยม สุดยอด สุดยอดครับ เฮ้คนทั้งโลกได้รู้จักพวกเรา พื้นที่ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์สนุกได้เต็มที่ครับเฮดังๆเฮดังๆเฮดังๆ นะครับรอบสุดท้ายแล้วครับ เมื่อครบรอบสามเชิญเต้นกับเราใน เอ็ม วี ถนนข้าวเหนียวครับ เตรียมเฮ เฮดังๆเฮดังๆ สุดยอด ลุกขึ้นโบกมือ มาสนุกกับเรา ด้วยเพลงถนนข้าวเหนียวเชิญเต้นกับคนไทยทั้งประเทศ